สวัสดีครับ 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 ทุกทุกท่าน คลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ ผมก็สอนก็ไปเรื่อยๆ ก็ ตอนนี้ก็ สอนอยู่สิบคน นี่แหละโอ้ คิดว่ามันง่าย ความจริงมันไม่ง่าย ความจริงมันไม่ง่ายครับไม่ง่าย เพราะว่าอะไรนะฮะ มันไม่มีมันมันมันเรื่องของเรื่องก็คือหมายถึงว่า เราอธิบายไปแต่ละแบบแต่ละแบบเพราะว่าตอนนี้เรียนประมง ที่เรือ เรียน เรือประมงกันทั้งหมดก็ สิบเอ็ดคน นะสมัยก่อนก็เจ็ดคนแปดคนก็ไล่กันมาเรื่อยสิบเอ็ดคน ทีนี้เรือ คือเรือเนี่ย อธิบายให้ฟังว่าที่เรียนทางไลน์กันมาเนี่ย ก็ มีขนาดเจ็ดสิบเซน เก้าสิบเซน บางคนเอาถึงหนึ่งเมตรบางคนจะเอาถึงเมตรห้าสิบผมไปเอาเอา เอาแค่เมตรเต็มที่ก็แล้วกันนะเพราะมันอธิบายแล้วบางที มันก็ความเข้าใจนะมันจะคลาดเคลื่อนผมไม่ใช่ว่า คำ พูดพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ท่านโง่ไม่รู้เรื่องไม่ใช่นะครับไม่ใช่หรือคนเราบางทีมันไม่เคยผ่านไงอ่า บางอ่าบางทีคนไม่เคยผ่านไองานประเภทนี้มาอยู่ก็รู้สึกว่าเออเขามีความกังขาอะไรประเภทนี้นะเอออย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์อธิบายไม่ไม่แม่นหรือว่าอาอาจารย์อธิบายแล้ว อ่าคลุมเครือเอออาจจะเป็นได้อะไรอย่างนี้เราต้อง ไม่ไม่ได้ลงความเห็นว่าคุณคุณคุณโง่คุณไม่รู้เรื่องไม่ใช่อย่างไรขอโทษนะไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวอันนี้ว่าบางคนเนี่ยเรียนมา อ่าทำก็ โอ้บางคนนี่เรียน อธิบายครั้งเดียวจบรู้เรื่องเลย อันนั้นก็แสดงว่าคง ก็คงจะมีพื้นฐานตรงนี้มามั่งแล้วมะเขามีคงมีพื้นฐานมามั่งแล้วอาจารย์ถึงว่าคิดเออก็ใช่ละคงคงจะเป็นอย่างนั้น นะอ่าทีนี้พอมาสอนกับคุณถามว่าอยากเรียนเหลือเกินอาจารย์อยากเรียน เอาจะเรียนมาเอาไม้ทางไม้ค่าแรงค่าอะไรตาอะไรค่าสอนค่าอะไรอาจารย์อยู่นี่เสร็จละหมดนะเอาก็เรียน พอถามไป เคยทำบ้างไหมช่างไม้ ไม่เคยเลยอาจารย์ไม่รู้จักเอาเลยไอ้ไอ้ไอ้ค้อนสิ่วเนี่ยเป็น เอาล่ะเป็นเรื่องเลย ก็อยากเรียนอ่ะอยากเรียนอาจารย์ก็พยายามที่ว่ามัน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 สอนได้สอนได้นะครับมันสอนได้อย่างทีนี้ที่ว่าเราเต็มใจสอนเป็นหรือไม่เป็นเป็นช้าเป็นเร็วมันต้องเป็นทุกคนนะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นบางทีไม่เข้าใจก็อาจก็เดี๋ยวจะไล่ไล่ทีละทีละตอนช็อตทีละช็อต บางทีบางคนนี่นะ บางคนก็ อธิบายไปแล้วก็ รู้ รู้แล้วอาจารย์รู้รู้รู้แต่อีกอีก อีกส่วนหนึ่งยังไม่รู้นะเดี๋ยวว่าทำยังไงเพราะมันไม่ได้ไม่ได้มาเรียนอยู่ตรงไอ้ไอ้ไอ้ในภาพกว้าง ภาพกว้างคือ เรียนใน อู่ต่อเรือ อ่านั่นแหละก็ภาพ ภาพกว้าง มองได้รอบตัวไอ้นู่นจะเป็นอย่างนี้แต่ไอ้ลายนี่มันเรียนเฉพาะ ส่วน อ่าส่วน อ่าที่ว่า และแต่มีมันมีความแม่นยำ เพราะเราเพราะความคิดของเรามันมุ่งสายตาเรามุ่งอยู่แต่ตรงนั้น มันก็เลยว่าเออใช่ความรู้สึกว่าอ่ามันชัดเจนอยู่เฉพาะตรงนั้นไงอ่าชัดเจนอ่าอย่างที่ว่าเรื่องกงเรื่องการวางกงนี่ จะอธิบายเรื่องการวางกงของ บางบางท่านนะบางท่านที่ว่าเขายังไม่ไม่เข้าใจเลยว่า โอ้อาจารย์ ผมเข้าใจผิด อ่าว่างั้น ตัดไม้เสียบอย่างเงี้ยเอาไม่เป็นไรเรื่องไม้เสียเราส่งให้ใหม่ได้นะออกค่าส่งมาให้กันแล้วกัน <laughs> อ่านี่ ก็ อธิบายเรื่องกง ช็อตนี้ก่อนนะเพราะมันได้ช็อตละสิบนาที เอาดูไปหลายๆช็อตกันแล้วกันนะเอาช็อตนี้จะจะอธิบายเรื่องกงเรือ อ่ากงเรือก่อน วิธีการประกอบกงเรือเนี่ยที่งงกันมากงงกันมากเลยเพราะว่าอ่า เข้าใจไปคาดเคลื่อนไปคนละอย่างนะแต่ไม่เป็นไรเรื่องเรียน เรื่องเรียนเนี่ยยังไงมัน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 อธิบายกันได้อยู่แล้วไม่เข้าใจจะเรียนจะอธิบายยี่สิบเที่ยวก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ยี่สิบเที่ยวก็ไม่เป็นไรขอให้ว่าตั้งใจเลยตั้งใจนะอย่าอย่าอย่า อย่า พูดง่ายๆอย่าถอดใจ กลางคันนะอย่าถอดใจกลางคันเอออย่างนี้อาจารย์คือเสียเงินแล้วนะเสียเงินแล้วอาจารย์ไม่คืนนะเงินอ่ะ <laughs> อาจารย์ไม่คืนนะเงินอ่ะอาจารย์ อาจารย์ไม่คืนนะเพราะว่าต้องเรียนจนจบแหละจนเป็นนะนะอ่า มีตอนนี้โครงการยังมีอีกนะโครงการ โครงการนี้กำลังต่อรถแล้ว ทำรถลุนเอ้ยมันจะรถอย่ารถลุน รถปิกอัพอ่าปิกอัพโอ้ยไปอะไรไปมาจะเริ่ม ตั้งห้าทีฝ่าแล้ว จะทำปิกอัพแล้วนะทำรถนอน ไปภาคทุกภาคเลยละที่เรียนเรียนกับผมแล้วไม่จำเป็นไม่แล้วไม่เสร็จอ่ะแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะไปสอนถึงบ้านเลยเออเออจับจุดตรงไหนจับจุดตรงที่วัดวัดหนึ่งวัดใดข้างบ้านคุณนี่แหละ อ่าสอนเอาข้อมูลมือไปเสร็จเรียบร้อยนี่โครงการนะโครงการเอาข้อมูลข้อมือไปเสร็จเรียบร้อยเลยไปนั่งตั้งฉึกตรงนั้นเอาอ่าขออนุญาตว่าเสียค่าไฟค่าน้ำให้หลวงพ่อจบอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มแล้วเอาอันนี้เดี๋ยวคุยนี่ก่อนคุยเรื่องเรื่องเรื่องนี้อ่าอ่าของไอ้การวิธีการประกอบกงนะอ่าการประกอบกงอืมอ่า กงลำเนี้ยนะกงลำนี้ เป็นเรือ ยาวหนึ่งเมตรนะครับเป็นเรือยาวหนึ่งเมตร เอา เอาตรงนี้ก่อนเพราะเรือหนึ่งเมตรตอนนี้มีคนเรียนอยู่ประมาณ สี่ห้าคน มันมากเกิน ก็ ขั้นแรกเลยนะขั้นแรก เรียนไม่เข้าใจขั้นแรกเลยไปซื้อไม้อัดมานะไม้อัดมาแผ่นหนึ่งเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะอ่าขึ้นขึ้นนั่นดีกว่า อืม อืม อ้าว เมื่อได้ไม้อัดมาแล้วเนี่ยปึงแผ่นนะฮะอันนี้ความยาวของของ ของเรือหนึ่งเมตรนะครับความยาวหนึ่งเมตร เมื่อได้กระดาษมาแล้ววางแผ่นกระดาษที่โต๊ะนะเอาฉาก เอาฉากจับ ตรงเนี้ยเอาเอาฉากเนี่ยจับนะ เอาฉากตัวนี้จับ จับมาเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเท่าไหร่นะนะความเขาเรียกว่าฉากด้ามฉากอะพูดง่ายๆฉากอะ ฉากตัวนี้จับมาได้ไม่ได้มุมฉาก ให้ได้ฉากมุมฉากทั้งสี่ทั้งสี่ด้านอะทั้งหนึ่งหนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่ด้านเนี่ยนะให้ได้ให้ได้ฉาก อ่า พอได้ฉากแล้วเนี่ยตัวนี้พอได้ฉากเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องขนาดใสเสยไม่ต้องไปใสเสยนะนะไม่ต้องไปใสเสยไปหรอกอ่าเอาว่าแต่เป็นไม้อัดนะไม้อัดสี่มิลก็พอสี่มิลอ่าบางคนมาเอาต้องสิบมิลมามันใหญ่ไปเอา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 แค่สี่มิลนั่นแหละนะไปขอปันร้านก็มาหน่อยก็ได้แผ่นนึงอ่ะไม่กี่ตังค์หรอกเนี่ยทำเป็นฉากสี่เหลี่ยมกว้างสี่สิบนะสูงสี่สิบกว้างสี่สิบสูงสี่สิบจบแค่นั้นละนะอ่ะเอา อ่ะดูฟังให้ชัดๆแต่ไม่เป็นไรแหละพวกนี้มันมันฟังทีหลังได้อ่านะอ่า ตอนนี้ก็ ก็อย่างนี้ <coughs> อ่าตกลงว่าอย่างนี้ เมื่อได้ไม้มาแล้ว ท่านเห็นขอบไหม เนี่ย เนี่ยขอบ ขอบ ขอบไม้ขอบไม้เนี่ย เนี่ยขอบขอบไม้อัดนะตรงเนี้ยขอบไม้อัด เนี่ยขอบไม้อัด นะเนี่ยขอบไม้อัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบไม้อัดเส้นเขียวเนี่ยไอ้ดำดำเนี่ยไม่ใช่นะ เส้นนั้นเนี่ยเนี่ยขอบไม้อัดนะไม้อัดที่เราซื้อมาสี่สิบคูณสี่สิบนะสี่สิบคูณสี่สิบนะ นะ แล้วก็ มาวาดเส้นเดี๋ยวตรงนี้เอา เอาตรงนี้ดูอีกต่อต่อไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้อ่าส่งให้นะเพราะว่า อธิบายมัน เยอะไปนะเอาโอเครู้เรื่อง